นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์10 ชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มี100 ชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอแล้วบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์100 ชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่1 ฟอง ส่วนจูลี่ได้10 ฟอง และบริตนี่ได้100 ฟอง ใครอยากเริ่มก่อนล่ะ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด โอ้ไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉันฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัท10 ชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้ง100 ชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย10 ชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม โอ้ไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้10 เม็ด ส่วนจูลี่ได้100 เม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่จะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริก1 เม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริก10 เม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหมโอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อยบริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา10 อัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมี100 อัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่2ชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โห ระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ระเบิด มันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆ สุดยอด ว้าว น่ากินจังเลย ใช่แล้ว แล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่ นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ ถ้าฉันได้ช็อกโกแลต ก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะมีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิด จะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัย พันเทปไว้เพื่อสร้างเขต ทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจัง เร็วเข้า หยุดสิ โอ้ มีปุ่มด้วย โอ้ ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะ ขอให้โชคดีนะ ฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะเราต้องดูกัน โอ้ไม่นะ เราเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้ แล้วถ้าเป็นเลื่อยล่ะ เอามันออกไปเลยนะ มันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลย โอ้ นี่สิ ฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกัน เพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะ ระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่ วิเศษไปเลย จริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็ว ใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆ เห็นด้วย iPhone ใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ iPhone จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น iPhone จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลอง iPhone จากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอา iPhone ของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที iPhone ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมา นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ แย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์ส เจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอเธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำ แล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าวข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆอยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้วฉันมีความสุข เอาล่ะทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติ100 เท่า เจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย เยี่ยมมากฉันคิดออกแล้วว่าทำงานกับบ้านที่น่าเบื่อของตัวเองดี เพื่อมันกลายเป็นปราสาทสีชมพูที่สวยงาม ก่อนอื่นมาทาสีชมพูให้ทั่วบ้านกัน มันต้องออกมาสวยงามมากจนใครๆต้องตกหลุมรักไม่ได้เห็นสีชมพูที่สมบูรณ์แบบของฉันแบบนี้ เหลือแค่ต้องทาสีให้ทั่วเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่หมดมาเพิ่มรอยจูบของฉันกันด้วยลายฉลุที่ฉันทำขึ้นมา ทากาวลงไปแล้วก็เป่ากากเพชรสีชมพูเข้าไป เวลาลอยจุ๊บพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกลับมา มาส่องกระจกนิดหน่อยดีกว่าโอ้โหก้อนเมฆเหรอทำให้ฉันได้ไอเดียในการตกแต่งหลังคาแล้ว เอาเทปไฟนีออนมาติดที่หลังคากัน จากนั้นก็ติดสำลีสีชมพูทับลงไป ดูนี่สิ หลังคาของฉันเหมือนเมฆสีชมพูขนาดใหญ่เลย แต่ยังไม่หมดนะ มาตกแต่งหน้าต่างกันด้วยขนนกสีชมพู และที่หลังคาก็ติดลูกโป่งและสัญลักษณ์ของบาร์บี้ที่หลังคาด้วย ฉันรักตัวเองจังเลย เป็นบ้านที่น่ารักมากๆ ฉันมีความสุขจัง โอ้ไงเวสเดย์เธอชอบบ้านของฉันไหม พูดตามตรงนะ ฉันอยากเผามันนะ แต่ฉันไม่แตะต้องมันหรอก แม่จ๋าเธอทำอะไรอะใจเย็นๆนะบาร์บี้ ฉันจะเผาบ้านของตัวเองให้ไหม้จนเป็นสีดำสนิท แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย บ้านแบบนี้แหละเหมาะกับฉันมาก ตอนนี้ก็เหลือการตกแต่ง แต่ฉันไม่อยากทำให้มือสกปรก เพื่อนของฉันจากยมโลกจะช่วยฉันในเรื่องนี้ได้ นี่ไงเธอมาแล้ว เพื่อนของฉันจูลี่ เธอต้องตกแต่งบ้านของฉัน ต้องทำอะไรนะ ตกแต่งไง บ้านหลังนี้ โอ้ได้เลย มาตอกตะปูกัน ที่ที่ฉันจะแขวนโซ่ไว้ และเราต้องการกระดูกเพิ่ม เวสเดย์ไม่อนุญาตให้กินของตกแต่ง การเกาตัวเองด้วยคราดรู้สึกดีจัง แต่ฉันใช้มันทำกรงที่หน้าต่าง แบบนี้ดูดีขึ้น ต่อไปฉันต้องการโลงศพเล็กๆ โทษทีนะที่รบกวน ฉันต้องการฝาโลงมาเป็นแบบสำหรับหลังคานะ โอ้โห เจ๋งไปเลย เป็นโลงศพ ทีนี้ก็ติดที่หลังคาให้ทั่ว ตรงนี้ยิ่งมีกระดูกเยอะก็ยิ่งดี และเหยื่อรายใหม่ของเวสเดย์จะโผล่มาจากปล่องไฟ ใช่แล้ว ฉันควรเป็นนักออกแบบจริงๆ เวนส์เดย์ฉันทำเสร็จแล้วอะเก่งมากจูลี่ทำได้ดีมาก เธอสมควรได้รับรางวัล เธอชอบดวงตาของฉันไหมล่ะ กินให้อร่อยได้เลยนะ โอ้ขอบคุณนะ อร่อยมากๆ ทีนี้ก็ติดใบพัดบอกอากาศ เป็นรูปอีกา พร้อมแล้ว ว้าวเวนส์เดย์บ้านของเธอเท่มากเลย ไม่ตีมือเหรอ ก็ได้ บ้านของฉันก็สวยเหมือนกัน สนามหญ้าของฉันกว้างขวางมาก แต่ยังว่างเปล่าอยู่ ทีนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้ว พอเปลี่ยนชุดเป็นสบายๆ ก็มาเริ่มตกแต่งสนามหญ้ากัน เริ่มจากต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ต้นนี้นะ แต่ว่าต้องตกแต่งกิ่งก่อน เท่านี้ก็เรียบร้อย ออกมาเป็นหัวใจแสนน่ารัก และทีนี้เราต้องรดน้ำมัน ว้าว มีดอกไม้งอกออกมาด้วยอ่ะ วิเศษไปเลย และฉันยังมีไอเด็กมากมาย ยังไม่หมดนะ มานี่มานี่เลยโอ๊ย เมื่อกี้มันเจ็บมาก โอ้โห แต่ก้อนหินวางอยู่ในแบบที่ฉันต้องการเลย เจ๋งอ่ะ งั้นก็เปลี่ยนชุดกัน สวยงาม แต่ที่นี่ร้อนไปหน่อย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะวางเก้าอี้อาบแดดไว้ที่สนามหญ้า แล้วก็มาดื่มค็อกเทลแสนอร่อยกัน
อืม
สดชื่นจัง เวนสเดย์เธอชอบสนามหญ้าของฉันไหม เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูสนามหญ้าจริงๆเป็นยังไง ก่อนอื่นขุดหลุมศพลงไป 2-3 หลุม ใช่ ฉันคิดว่าพอแล้ว ทีนี้ก็เอาป้ายหลุมศพมาติดได้ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย และป้ายหลุมศพที่เหลือ เราจะดึงออกมาจากใต้ดินทันที ใช่ ง่ายมาก ติงมาช่วยฉัน ฉันต้องการพรมสีแดง ที่เป็นโทนสีเลือดสำหรับสนามหญ้า นี่จะเป็นทางเดินของฉัน ทีนี้ก็เอาหัวกะโหลกมา ใช่แล้ว มันต้องดูดีที่ตรงนี้ แต่ก็ต้องมีไฟด้วยนะ จะได้ไม่มืดจนเกินไป ขอบคุณนะติงที่ช่วยฉัน เอา5ไปเลย เวนสเดย์ทำอะไรอยู่นะ อยากรู้จัง มาแอบดูเธอกันดีกว่า โอ้โห ทุกอย่างที่นั่นดูมืดมน น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกเหมือนเคยเลย เอ้ย เธอสอดแนมฉันอยู่เหรอ พอกันทีบาร์บี้ เธอบังคับให้ฉันสร้างรั้วกั้นระหว่างเรานะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ แต่เราต้องวางยาพิษที่พื้นดินด้วย มันจะได้ไม่เขียวจนเกินไป โอ้ใช่ แบบนี้เยี่ยมมาก สีดำที่มืดมน ดินก็ยังสดอยู่ เยี่ยม สาวๆพวกเธอเก่งมาก บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบไหม ได้เวลาตกแต่งห้องกันแล้ว ที่นี่ฉันต้องตกแต่งอย่างสวยงาม เพราะฉันใช้เวลาที่นี่มากที่สุด ได้ไม่เห็นบาร์บี้ข้างนอก ฉันคิดว่าทำพื้นเป็นกระดานหมากรุกจะดีกว่านะ และที่ผนังแขวนภาพใยแมงมุมที่ฉันชอบไว้ รู้อะไรไหมทำไมฉันถึงชอบมัน เพราะถ้าฉันเรียกพวกมันจะออกมา และแน่นอนมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน รองจากติงนะ และที่ผนังฉันติดชั้นวางของไว้ และแน่นอนมีใยแมงมุมอีกนิดหน่อย วิเศษไปเลย และของประดับอีกเล็กน้อย สีดำที่เหมาะกับฉัน มีทั้งกระดูก เทียน และต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา และนี่คือเพื่อนของฉันคาว ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบสีดำ แต่ฉันไม่ชอบดอกไม้ เอาล่ะคาวฉันหาที่ให้นาย แต่ฉันต้องการแค่แขนขาของนายสำหรับทำโต๊ะเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะมีโต๊ะอยู่ที่มุมนี้ และกระดูกหน้าอกของนายจะเป็นโคมไฟที่เก๋มากๆ ฉันชอบจริงๆ ฉันคิดว่าในหีบนี้มีของสะสมของฉันอยู่ ใช่แล้วมีกะโหลก ฉันคิดว่าเหมาะที่มุมนี้มาก น้ำยาเทียนด้วย และของเล่นอีกมากมาย เอาล่ะ เราก็จะเสร็จกันแล้ว แค่ต้องตกแต่งผนังเพิ่มอีกนิดหน่อย ด้วยรอยเลือดนองๆ
No.
ซึ่งไม่มีใครกล้ามาเยี่ยมฉัน และมือจะได้ไม่เลอะฉันต้องใช้ติง อย่าขยับนะ ถ้าไม่อยากให้มันแย่ลงนะ โอ้ใช่ เธอช่วยสร้างรอยเลือดได้จริงๆ ฉันชอบมาก
Mhm. Mhm.
ติง เธอเป็นอิสระแล้ว ไปได้ขอบคุณที่ช่วย แต่ฉันคิดว่าใยแมงมุมสวยๆตรงนี้ ควรอยู่ที่ผนังมากกว่านะ แบบนี้แหละ ห้องของฉันดูไร้ที่ติแล้ว โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แม่จ๋ามันจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ได้เวลาที่ฉันต้องตกแต่งห้องของฉันเหมือนกัน ฉันติดหัวใจปุกปุยไว้ที่ผนัง มันน่ารักมาก และก็มีหัวใจไฟนีออนด้วยนะ ใช่แล้วนี่มันสวยจริงๆ ว้าว น่ารักจังเลย แต่ว่ายังขาดอะไรบางอย่างไป มันคืออะไรนะ ใช่แล้ว ฉันยังไม่มีพรมสีชมพู มันนุ่มมาก จากนั้นฉันต้องการโต๊ะแสนน่ารัก และรูปหัวใจก็เหมาะกับฉันมาก เขาก็สมัครทั้งหมดออกมา และฉันยังมีมันเยอะมากๆ มันสวยงามและเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ทำเล็บนะ เพราะว่าจะทำบ้านกัน มาทาเล็บกันดีกว่า สีชมพูก็เข้ากับฉันมากๆ พร้อมแล้ว เจ๋งไปเลยที่มีกระจก ฉันสามารถส่องตัวเองได้ตลอดเวลา และตรงนี้ฉันจะแขวนที่ชั้นวาง เป็นสีชมพูด้วย และก็วางของรักต่างๆ และรูปถ่ายของฉันด้วยล่ะ
Oh, yeah.
ฉันสวยมากๆจนพวกเขามอบมงกุฎมิสเวิลด์ให้ด้วยอะ ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมาก ป้ายไฟนีออนที่มีชื่อฉันติดอยู่ และเก้าอี้ตัวเล็กวางไว้ในห้องใหม่ และก็มาเซลฟี่เยอะๆกันเลย โอ้ ฉันนี่สวยมากๆเลย ฉันต้องการของว่างแล้ว สวัสดีผู้ติดตามของฉัน นี่คือบ้านใหม่ของฉันเองนะ ฉันรอให้ทุกคนมาเยี่ยมอยู่ <gasps> โอ้โทรศัพท์แบตหมดแล้ว โอ้ยทำยังไงดีฝันร้ายชัดๆทำอะไรดีเนี่ย โอ้จริงด้วย ฉันจะดูหนังฉันมีโปรเจคเตอร์ แต่ก็จอขนาดใหญ่ ได้เวลาดูหนังกันแล้ว นี่คือช่องโปรดของฉันที่ YouTube ขอแนะนำให้ทุกคนกดติดตามเลยนะ บาร์บี้ขอแนะนำ แต่ว่าตอนนี้ฉันเบื่อแล้วอะดูคนเดียว โอ้เมสเตไง
What do you want?
เธอต้องการอะไร มาหาฉันไหม มาเหรอ เย้ ไง ฉันเอาขนมมาให้ด้วยนะ เชื่อฉันมันอร่อยมากๆ เธอจะพร้อมมาลองกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เออขอบคุณนะเวสเตฉันจะลองดู ก็ได้ มาลองกัน โอ้ อะไรกันเนี่ย มันอร่อยมากๆเลย เธอทำอาหารเก่งจัง ฉันจะรินชาให้เธอนะ ฉันคิดว่ามันก็อร่อยเหมือนกันรสคาโมไมล์นะ ไม่เห็นมีชาเลย เออช่างเถอะ งั้นมาลองกัน อร่อยดีนะ สำหรับพวกเราเพื่อนบ้าน และทีนี้ก็มาดูช่องโปรดของฉันบน YouTube กันนะ มันสนุกที่สุดเลย มันสนุกจริงๆด้วย ใช่ไหม เอาชาอีกไหมล่ะ